สวัสดีปีใหม่ปี 2022 นะคะทุกคน วันนี้แพรจะมารีวิวลานกางเต็นท์ที่ได้ไปมาทั้งหมดเมื่อปีที่แล้ว รวมถึงจัดอันดับ top 5 5 ลานกางเต็นท์ที่แพรชื่นชอบและประทับใจมากที่สุด แต่เวลาออกทริปแพรไม่ได้ไปออกทริปคนเดียวเนอะแพรก็จะมีผู้ร่วมทริปไปด้วย เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็จะชวนเขามาโหวตด้วยกัน ดูซิว่าเราสองคนจะคิดตรงกันไหมแล้วก็จะคิดเหมือนกับท่านผู้ชมหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเจอเขากันเลยค่ะ คุณพี่
สวัสดีครับทุกคน
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูรีวิวคลิปที่เราไปมาเมื่อปีที่แล้วกันนะคะ คุณรู้ไหมว่าเราไปมาทั้งหมดกี่ที่แล้วปีที่แล้ว
17เพราะผมรู้เฉลยแล้ว
<laughs> ทำไมเก่งอ่ะ
ผมเก่ง
ก็คือเราเริ่มทำคลิปลง YouTube ตั้งแต่คลิปแรกสวนยายเภาเมื่อกุมภาปีที่แล้วนะคะ จนมาถึงธันวาเนี่ยก็ประมาณ 17 คลิปแล้วสวนยายเภาเนี่ยไม่ได้เป็นครั้งแรกที่เราเริ่มออกแคมป์เนาะก่อนหน้านี้เราก็มีไปไหนนะ
อืม
ไปริมทาราไปสวนไควะ
ใช่
กินไอดิน แล้วก็บ้านไร่ริมเขา แต่เราไม่ได้ทำคลิปลง
อืม
YouTube เราเพิ่งจะมาเริ่มทำตอนที่ไปสวนยายเภาเพราะว่าเหมือนก็อยากให้ทุกคนได้เห็นในสิ่งที่เราไปเจอ
ตอนนี้คือยายเภาเริ่มแก่แล้วผ่านไปปีหนึ่ง
<laughs> ยังไม่ถึงปีไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า อันนี้ที่แรก สวนยายเภา
<laughs> อืมอันเนี้ยเป็นที่แรกที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจมากนะ
เนาะคือร่มรื่นมาก
แต่ว่ายังไม่ได้บอกนะว่าจะจัดอันดับที่เท่าไหร่แค่รู้สึกว่า
จ้า
ชอบแล้วก็ประทับใจ
คือมันร่มรื่นมากเลยเนาะ
ใช
แล้ว
่
คือมันได้วิวติดน้ำ แล้วมันยิ่งใต้ต้นจามจุรีมันยิ่งร่มอ่ะ
ใช
อัน่นี้ก็เป็นเต็นท์เรานะคะ เราก็ได้วิวติดน้ำเลย โชคดีมากอ่ะ เพราะตอนที่เรามานี่ก็คือ
เหลือว่างที่เดียวพอดี
เหลือแค่ตรงนั้นว่างที่เดียว
บังเอิญมาก
นี่ก็คือมุมจากหน้าเต็นท์ สวย signature ของที่นี่ก็คือนี่เลยค่ะ น้องวัว
อืม เฮ้ยควายเปล่า
เหรอ
ไม่รู้
อันนี้ที่ที่สองนะ บ้านเราริมเขื่อน ที่นี่ก็
อันนี้ตอนเช้าสวยนะ
สวย
แต่ว่าตอนบ่ายเนี่ยร้อน
ร้อน
ร้อนมาก
ใช่
แล้วมันร้อนนานอ่ะมันน่าจะเป็นทิศตะวันตกอ่ะใช่แล้วเขาแบ่งล็อกอันนี้คือเราไปวันธรรมดาใช่ป่ะ
ใช่
เขาแบ่งล็อกให้เราอ่ะแคบอยู่เหมือนกันนะอันนี้เป็นเต็นท์เช่าใช่เออเขาแบ่งล็อกให้เราแคบ
นี้มีรถบ้านด้วย ที่นี่รู้สึกว่าค่ากางเต็นท์นี่ คนละ150นะ
ใช่ เห็นอย่างนี้เห็นอย่างนี้นี่คือ ผมไม่กล้าลงไปในเขื่อนเลยนะ ในอ่างเก็บน้ำเลยนะ
นี่เป็นครั้งแรกที่แพรพายซับนะคะ โอ้โห น้องเป็ดน้องเป็ดหรือน้องห่านนะ
น่าจะเป็ดนะ
อันนี้คือทำวีรกรรมกับเต็นท์เราไว้นะ เจ้าตัวเนี้ย
โอ้โหขี้ใส่ผ้าใบเพียบเลย
เลียราดเลยค่ะ โอ้โห อันนี้บ้านไร่หายใจชายน้ำ
อารมณ์เหมือนเราอยู่บ้านบนต้นไม้อะว่าปะ
ใช่
feeling แบบว่า
นอนบนแคร่เนาะเป็นครั้งแรกที่เรานอนบนแคร่แต่ชอบนะ
ใช่ ชอบแบบ
คือที่เนี่ยแม่น้ำกับภูเขามันแบบ คือเราเห็นภูเขาใกล้ๆเลยนะ
ใช่ แล้วมันมีเงาเงาของต้นไม้แบบพาดผ่านอะ
สวยมาก นี่เราก็ นั่งเรือถ่ายรูปนะคะ วิวนี้คือวิวบนเรือ ที่นี่ข้างกลางคนละ150เองนะ
อันนี้คือบรรยากาศมันแบบวิวเต็ม10เลยนะ มันไล่ระดับภูเขาเล็กใหญ่อ่ะ
ใช่ อันนี้เป็
อันนี้เป็นด้านหลัง
นลานกลาง เป็นลานกลางตรงสนามหญ้า คุณลุงก็ใจดีเนาะ ให้ส้มโอเรามาด้วย2 ลูก
ใช่ นี่ทุกวันนี้ยังไงนี่อยู่เลยนะเก็บใส่ตู้ไว้เลยนะส้มโออะ
ไม่ใช่แล้ว อันนี้บ้านไม้ริมบึง ที่นี่เราไม่ได้กางเต็นท์เนาะ
ใช่
เราพักบ้านหลังนี้เลยค่ะ หลังใหญ่ เพราะว่าอะไรเนี่ยเราไม่ได้กางเต็นท์อะ เรามาเจอบ้านหลังใหญ่เราสวย
พ่อแม่พ่อกับแม่มาด้วย
พ่อกับแม่ก็มาด้วย อันนี้คือวิวจากบ้านหลังใหญ่
อืม
ที่เราพักวิวสวยนะ อันนี้วิวตอนเช้า
ใช่ พักบ้านพักก็รู้สึกดีนะมันก็ไม่ต้อง เตรียมตัวเยอะอะไรเงี้ย
ใช่ นี่เขาก็จะมี เรือเป็ด เรือพาย
มีสระว่ายน้ำอะไรให้นะ
มีเรือพายด้วย 150 บาทเนาะ
ใช่
นี่บอยแคมปิ้ง เป็นบนแคร่เหมือนกัน
เป็นบนแค่เหมือนกันแต่ว่าทางลงคือแบบว่า ลำบากนิดนึง
ก็คือถ้าขนของเยอะก็เหนื่อย
แล้วเรายกของหนักมาก
ใช่ มันต้องยกลงยกขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่แล้วคือเหมือนเราจะเลือกลานที่มันวิวดีที่สุดแล้วนะ ตรงเนี้ยแต่ว่ามันยอมมันก็ลำบากนิดนึงอ่ะ อันนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำไหลแบบ
แล้วน้ำ
ทั้งวันอะนะ
คือชอบน้ำของทางโซนเพชรบุรีมากเลยนะ
ใช่ครับ
มันใส สวย
เราก็น้ำเย็นสบายนะ
ใช่ น้ำแรงเลยนะตรงจุดที่เราเล่นน่ะ
ใช่
อันนี้ตอนเช้าน้ำลง
โอ้โหแห้งเลยอ่ะ
คนละเรื่องกับเมื่อคืนมาเย็นเลยค่ะ
ใช่ครับ จำได้ว่าพี่เขาใจดีด้วยนะเอาโจ๊กกับปาท่องโก๋มา
อ๋อมันเป็นอาหารเช้าที่มันฟรีอยู่แล้ว
อ้าวเหรอ
อันนี้ณนนท์ ณนนท์นี่ก็สวยเหมือนกันนะ
ใช่ อันนี้เราไปกลางช่วงหน้าฝน
เราไปตอน ใช่ฝนตกเราก็เลยจะเจอหมอก
ใช
แต่วิ่วหน้าเต็นท์เราถือว่าสวยนะ
สวยมาก นี่ยังไปขอมีดเขามาตัดใบมะพร้าวออก สองสามใบอ่ะ
ดูดิหมอกอย่างหนาเลยอะตรงนู้นอะ
เพื่อวิวที่สวยงาม
นี่คือวิวหน้าเต็นท์นะคะ วิวหน้าเต็นท์สวยนะ
ใช่ แล้วมันมีหมอกแบบตามภูเขาอะไรเงี้ย่
อืมใช อันนี้คือใช
นี่บรรยากาศถือว่าร่มรื่นมาก
่นี่คือภาพจาก top view
ใช่
เป็นภาพบนจุดชมวิวของเขานะคะ มีที่ให้นั่งชมวิวด้วย
อืม สบายๆนะแล้วก็
อันนี้ค่ากางคนละ300 บาท
ไม่แพงมาก
ก็ไม่แพงมากแต่ก็เอาแพงอยู่ <laughs>
ถ้าตอนนั้นถือว่าแพงอยู่นะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเกิน150แล้วว่ะอะไรเงี้ย
ใช่ ปกติเราจะแบบ150ไม่เกินเนี้ยเนาะ110 200
ใช่
นี่ลานก็กว้างเนาะลานสนามหญ้า
กว้างกว้าง
แล้วแบบติดวิวแม่น้ำด้วยอะ ถือว่าร่มรื่นเหมือนกันนะที่เนี่ย
อันนี้ร่มรื่นมากอันนี้แบบ
ร่มรื่นแทบไม่เจอจุดที่มีแดดอยู่เท่าไหร่อ่ะ นี่คือวิวตอนเช้าหลังฝนตกเมื่อคืนฝนตกหนักจำได้ที่เนี่ย
อืม อ๋อ สวยเนาะ
แล้วตอนเช้ามาก็คือแบบ ตื่นไม่ทันนะดิ ดีนะผมตื่นเช้ามาเก็บภาพก่อน
อืม <chuckles>
เราไปพายเรือกันด้วยเนาะที่เนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่
เท่าไหร่แต่ว่าที่เนี่ยพายเรือถูกมากไม่50
ฟรี
บาท
เหรอ
ชั่วโมงละ50ถูกมากเลยนะเท่าที่เราไปพายเรือมา
อืม
กระต่าย Mountain View ที่นี่สวยนะ
อันนี้ถือว่าเป็นวิวแบบ360อ่ะเฮ้ยถึงปะวะ
ไม่ถึงน่าจะเกือบเกือบถึง
349
ประมาณนั้นประมาณนั้น
องศา
คือวิวสวยมากเลยนะเสียดาย
สวยมาก
เราไปตอนฝนตก
ใช่ตอนนั้นเราไปฝนตกหนัก หนักแบบ กางเต็นท์ไม่ได้อ่ะหนักมาก
ก็เลยไม่ได้กางเต็นท์นะคะทีนี้คือกางเต็นท์แต่ไม่ได้นอนเต็นท์
ใช
นอนบ้าน่พักแทน แล้วเนี่ยมันจุดชมวิวสวยนะ
สวยแล้วก็
เวลาถ่ายรูปออกมาแล้วสวยนะจุดชมวิวตรงเนี้ย่
ใช เนี่ยโอ้โห
นี่คือวิวตอนเช้าแบบ timelapse
สุด
คือเห็นหมอกอย่างเงี้ย สุดๆหมอกตอนเช้าก็คือยังหนาอยู่ยังไม่ได้แยกชั้น
ๆวิวนี่คือแบบ10เต็มเลยอะ
วิวดีมาก
10เต็ม100เฮ้ย
เฮ้ย
10เต็ม10
<laughs> เฮ้ยวิวดีจริงชอบ แล้วยิ่งแบบหมอกที่มันมีการสลับกับภูเขาอะ
อ่า แอบสแต็กเลย
แอปแตกที่นี่ค่ากาง200 บาทอะลาคอลีน ที่นี่เราก็ไม่ได้ไปกางเต็นท์เนาะ
ที่นี่ไม่ได้กาง
เรา ไม่ได้กางเราไปพักโดม
เพราะว่าเห็นโดมแล้วน่าพัก
<laughs> แค่นั้นเลย เราพักโดมหลังที่5นะหลังกลางๆหลั่งนี้แหละค่ะที่เราพัก
ใช
นี่วิวหน้าโดมก็จะประมาณนี้สวยนะ
อันนี้คืออ่างเก็บน้ำลำตะเพินเนาะ
เท่าไหร่นะร้อยเอ้ย1,800 ป่ะ1,600 1,600ใช่ไหม
1,600 1,600 ใช่
น้องแพ้นี่คือแบบ แค่เห็นเราถืออาหารมาน่ะ
จำได้ว่ามีตัวหนึ่งกระโดดกระโดดถีบท้องอ่ะ
เออ <laughs> คือแบบ วิวสวยมากอันนี้ก็ฝนตกเหมือนกัน
ฝนตกเหมือนกัน
หมอกก็เลยลงตอนเช้า
จำได้ว่าปีเนี้ยฝนตกฝนตกยาวมากฝนตกเกือบถึงสิ้นปีเลยอะ
ใช่ ก็ตั้งแต่เราออกทริปปีนี้มาเราแทบจะเจอแบบหน้าฝน
ใช่
เกือบเกือบเกือบทุกทริปเลยนะ
อันนี้ก็ได้ไปพายเรือเหมือนกันพาย
พาย SUP board พายฟรีเนาะตอนนั้นเป็นช่วงโปรโม่ชั่นพาย
SUP board ใช
SUP board พายคายักฟรี
อ่า
ม่อนชมดาว ที่นี่นี่
ที่
เหนือความคาดหวังเราเหมือนกันนะ
อืมใช่แต่ตอนเราไปฝนก็ตกเหมือนกันเนี่ยดูท้องฟ้าดิ
อันนี้ตอนที่ยังไม่ฝนยังไม่ลง
อ่าใช่
วิวประมาณนี้แต่พอฝนลงแล้วหมอกลง
โห
อย่างนี้เลยคือแบบคนละเรื่องเลยนะ
เหมือนแบบ
คือต้องขอบคุณคุณลุงมากเลยนะที่ปลุกให้เรามาดูอ่ะ
ใช
คุณลุ่งคือมาเคาะประตูจนกว่าเราจะตื่นอ่ะ
อืม
เพื่อให้มาดูหมอกอ่ะ
คือจริงลุงมาเคาะแบบ
หมอกลงแล้วหมอกลงแล้วคือแบบตอนแรกไม่ตื่นลุงก็เหมือนแบบมาเคาะอีก
อืม เกือบเอาหนังกระติกยิงแล้วนะแต่ว่าโอเคเห็นว่าเป็นคุณลุง
<laughs> ใจเย็น อันนี้ที่จุดชมวิวกังหันลมเขายายเที่ยง สวยมากนะที่เนี่ย
อันนี้จำได้คือวิวสวยมาก
ที่นี่คือวิวสวยมากเราไปที่นี่ก่อนไปม่อนชมดาวนะคะซึ่งฝนก็แบบปล่อยๆอยู่ เราก็เลยเจอหมอกด้วยแล้วแบบ
มันแบบมันเขียวอ่ะต้นไม้มันเขียวแบบเขียวสดอ่ะ
สวยมากอ่ะอันนี้คือวิวของผายายเที่ยง ที่เราไปหลังจากจุดชมวิวกังหันลม
ใช่ครับ อันนี้ชอบมาก
มีอะไรนะปลูกป่าใช่ไหมยิงหนังกระติก
อืม ก็ยิงใส่หลังคาบ้านเขาไปอ่ะ
<laughs> อันนี้ไร่รวยริน
อ่าอันนี้
ไร่รวยรินคุณไม่ได้ไป
โอเคผมไม่ได้ไป
คุณพลาดแล้ว
เฮ้ยหรือว่าผมผอมลงวะ
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ไปกับพล คือผมอันนี้คือวิวลานมะขามป้อมเป็นวิวที่แบบเห็นมุมหุบเขา
อืม
รถบ้านเมื่อกี้
อืม
คือจะจองหลายรอบแล้วเต็มตลอด
อืมโอ้โหวิวสวยมากเลยนะ
วิวอันนี้คือวิวจาก ลานมะขามป้อมมันเป็นวิวแบบเห็นภูเขาใกล้
อืม
ๆอันนี้คือเต็นท์เราอยู่ตรงนี้ เสียดายเขาไม่ได้ไปอันนี้คือลานมะม่วง แล้วก็เป็นวิวจากลานมะม่วงข้างบน
อืม อันนี้วิวเหมือนวิวยอดเขาเหมือนกันนะวิวเนินเขาอะวิวแบบ
ใช่ใช่ใช่ คือลานมะขามป้อมเนี่ยเป็นวิวที่อยู่ต่ำสุดแล้วลงไปอ่ะอันนี้คือลานมะม่วง
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เห็นมีขึ้นลานมาเยอะเหมือนกันนะ อันนี้คือลานลำไย
อืม
เป็นเห็นวิวกว้างเหมือนกัน
อ๋อ อ่าโคเดียก
เขามีหลาย มีวิวลานชมพู่
อืม
คือชื่อลานเขาจะตั้งตาม
ผลไม้ที่ปลูก
ถูกต้องใช่อันนี้ลานมะยงชิดมะยงชิดจะเห็นวิวป่า
ใช่ป่ะ เดาเอานะ อืม
อันนี้เป็นจุดชมวิวของเขา
มายงชิด
มะยงชิด จุดชมวิว จุดชมวิวสวยนะอยู่ที่ลานลำไย
อืม จริงสวยจริง
อันนี้สามลัน
สามล้านก็คือ
สามลันนี่เกินความคาดหมายเราเหมือนกันเนาะเซอร์ไพรส์เราหลายอย่างเหมือนกันที่เนี่ย
ใช่ ผมให้เป็นอุทยาน
คุณไปที่เดียวคุณเพิ่งไปที่เดียว
เบอร์หนึ่งเลย เพราะว่าปีนี้เพิ่งไปอุทยานที่เดียว
เป็นที่ที่เราแบบ ไม่ได้ตั้งใจจะมาเลยเนาะ
ใช
เรามาเพ่ราะว่าที่อื่นมันเต็มหมดเราก็เลยเอามาที่นี่ก็ได้วะ
ใช่
สุดท้ายแล้วกลับเป็นที่ที่แบบ
อืม
ดีมากๆอ่ะ
ใช่
ค่ากลางก็ถูกค่ากลาง30 บาทเองแต่ค่าเข้าเท่าไหร่วะ30
อืม ก็ประมาณหลักไม่แพงอ่ะ
20 30ประมาณเนี้ยค่าเข้า 20ค่ารถ30 มีรถ่เข็นให้ด้วยมีร้านค้าสวัสดิการให้ด้วยร้านอาหารก็มีคือครบ
อืม ใช ก็คือแบบเพิ่งมาอุทยานครั้งแรก
ใช่
เรารู้สึกติดใจอ่ะ
มีที่กินข้าวให้ด้วยแหละ
นี่กินกันสองคนนะเนี่ย
สองคน เจอฝนด้วยเป็นทีที่เราเจอฝนอีกแล้ว
อันนี้คือทะเลเลยนะพื้นกลายเป็นทะเลเลยนะ
ฝนตกหนักมาก อันนี้คือหลังฝน
อ่า
หลังฝนก็คือ
ย่อมงดงามเสมอ
ใช่ มีหมอกด้วยนะ อันนี้เป็นจุดที่เอาไว้ทานข้าวชมวิวของเขา
ใช่ อืม อันนี้คือเรายังไม่ได้เดินไปเต็นท์นะคืออยากรู้เหมือนกันว่ามันเปียกไหม
<laughs> นี่ค่ะเราจะเห็นหมอกตรงภูเขาอะเนาะ
ใช
อันนี้ถ่าย่มุมไหนก็สวยนะที่เนี่ย
สวยทุกมุมสวยทุกมุ่ม
ใช สายหมอกสวยมากอะ นี่ถ่ายจากวิว
ด้านข้างเนาะ
ที่เขาหันหน้าที่เป็นแบบริมถนนน่ะ
อ่าใช่
ที่หันหน้าเข้าหาภูเขา
แต่ถ้าริมถนนจะร้อนเร็วนิดนึง
ตอนเช้า
ตอนเช้าใช่
แดดจะลงส่องหน้า
เนี่ย
เนี่ยอันนี้คือถ่ายตอนเช้านะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามก็คือเริ่มเก็บไปกันหมดแล้ว
ใช่เพราะว่าร้อนเร็ว
อันนี้เรากำลังไปน้ำตกสามลันซึ่งมีน้ำอยู่น้อยนึงสกาย360แคมป์
น้ำตกสามลาน
ที่นี่ถือว่า
อันนี้ผมก็ชอบนะเพราะว่าอากาศ มันเย็นมาก
แต่ค่ากางเต็นท์แรงเป็นนิดนึง350
แล้วลมมันพัดตลอดเวลา แต่ถ้าเทียบกับวิวที่ได้ก็ถือว่าคุ้มนะ เห็นป่ะลมคือพัด
คือเป็นที่ที่ลมแรง
พัดตลอด
ที่สุดเท่าที่เราไปมานะที่เนี่ย
คือสมมติว่าแบบ เราอยากได้อากาศที่หนาวหนาวอ่ะ ต้องมาที่นี่เลยนะ
แต่ต้องไปหน้าหนาวเลยนะ
ใช่ คือลมพัดแบบ คือกางเต็นท์กลางแดดก็คือแบบรู้สึก
อืม
สบายสบาย
นี่เราไม่ได้กางเต็นท์ด้วยนะเรามา ไอ้ private zone อะเนาะ
ใช
แล้วเราก็เล่ยกางแค่ที่นอนอย่างเดียวพอ
เขาก็มี เต็นท์ให้อยู่แล้ว
ใช่ ชิลเลยค่ะสบายเลย วิวสวย
แต่ลมพัดตลอดเวลาจริงๆนะ
ใช่
ลมพัดแบบ
อันนี้เป็นคาเฟ่เนาะ มีคาเฟ่ มีจักรยานมีรถเข็น
ใช่
ที่นี่เขามี activity เยอะนะ
เยอะเยอะเลย
มีปีนเขาด้วย
ใช่นี่อันนี้เก้าอี้ที่คุณอยากได้
ใช่ หนูอยากได้ คุณก็คือชิลเลยนะ คุณไม่หนาวบ้างเลยเหรอ
จริงๆหนาวแต่ว่าอดทนเป็นคนอดทน
อดทน
จะไปเป็นทหารแล้วอดทนขนาดนี้
สวยนะ
ใช่สวยแล้วก็คือลมพัดตลอดเวลาเนี่ยมันไม่ให้ความรู้สึกร้อนเลย
แล้วห้องน้ำก็คือ
คือวิวดีอ่ะ
วิวดี
อืม
สะอาดด้วยนะ ห้องน้ำที่สะอาด
ใช่
นี่เรามาปั่นจักรยาน ขากลับได้มะนาวไปด้วย
อืม เยอะเลยเนาะ
ใช่ แน่มีอ่างจากุชชี่ด้วยนะ private zone ที่เราจอง
อ่า อ่า ฉี่ลงไปเยอะไหม
ไม่ บ้าเหรอ แล้วอ่างจากุชชี่เนี่ยเขาทำน้ำอุ่นได้ด้วยนะทุกคน ลงไปนี่ไม่หนาวนะ อุ่นสบาย ภูทารา ภูทารานี่เราพลาดเหมือนกันนะที่เราไปหน้าฝน
ใช่ก็น้ำมันก็จะไม่ใสน้ำจะไม่ได้ใส
น้ำเป็นโคลนเลยอ่ะ
เอาจริงนะแบบ
ถ้าเรามาหน้าที่ฝนไม่ตกอ่ะน้ำมันใสมันสวยมากเลยเนาะ
ใช่
เสียดายมากเลยอ่ะ
กินดื่มเล่นน้ำ
นี่เราไม่ได้ไปกางเต็นท์นะคะ เราไปนอนเต็นท์เช่า เต็นท์เช่าที่เรานอนหลังละ800แต่ว่าถ้ากางเต็นท์เนี่ยน่าจะคนละ150นะ
ใช่
แต่ที่นี่หมูกระทะให้เยอะมาก
อืม เยอะจริงๆเยอะจริงๆหลายปิ่นโตอ่ะ
ให้เยอะหลายแล้วเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วหนาเหมือนกันนะคะ
อืม ใช่
นี่อาหารเช้าของเขา อาหารเช้าอร่อยนะ แล้วเราก็ไปนี่ด้วยอ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก
โอ้ อืม
สวยนะ
อันนี้สวยมาก
บ้านไร่สามพ่อ
บ้านไร่สามพอก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ร่มรื่นร่มรื่นจริง
มีหลายลานด้วย
ๆใช่แล้วก็
เราพักลานจามจุรีเนาะ
นี่คือเห็นอย่างนี้คือแดดแทบจะไม่โดนเลยนะแบบคือร่มรื่นมาก
เราอยู่ใต้ต้นจามจุรี signature ของเขาก็คือน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋นะคะเขาแนะนำเลย
ใช่แล้วก็ ลูกหม่อน
ลูกมอน นี่วิวจากเต็นท์เรานะ
เขาก็ให้เก็บ
วิวจากเต็นท์เราก็คือสวย อันนี้เป็นลานสาม ท่าน้ำของลานสาม
อันนี้คือพี่เจ้าของเขาใจดีอะ
ใจดีมากๆ
แล้วเรา ทำให้เราชอบที่นี่อะ
เราไปวันเสาร์เนอะเต็นท์ก็อาจจะเยอะๆหน่อย
ใช่
แต่ร่มรื่น นี่มีให้เก็บมาเบอร์รี่ด้วย
อืม
เราก็คือเก็บมันเลยเนาะ
ก็
กินหมดแล้วก็มาเก็บกิน
จะเอาให้หมดต้นอ่ะ
<laughs> ใจเย็น กินหมดแล้วมาเก็บ แล้วก็พี่เบลให้ต้นจามจุรีเรามา
นี่ ต้นจามจุรีใช่
ตอนคืนเราก็กินหมูกระทะเนาะ ชิลๆฟินๆ
ใช
บรรยากาศมันได้
่
ตอนเช้ามีตักบาตรด้วยที่เนี่ย ชอบมาก
อืมชอบมากชอบมาก
ที่นี่ถือว่าดี ติดเกาะแคมป์การ ชอบเนอะที่เนี่ย
อันนี้เป็นอีกที่หนึ่ง ที่ลมพัดตลอดเวลาแล้วก็นั่งชิล นั่งชิลได้เลยแบบ
คือร่มรื่นนะ
อารมณ์เหมือน เหมือนถอดรองเท้าเดินได้อะเดินวิ่งในสวนอย่างนี้ได้เลยอะ
จริงๆที่นี่ดีมากเหมือนกันนะ
ร่มรื่นมาก
ร่มรื่นมากแล้วก็แบบเรา มันเป็นในเมืองที่มันไม่เหมือนในเมืองอะเนาะ
ใช่ ก็แต่ก็จะมีเสียงเรือวิ่งนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยก็ทั้งคืน
ไม่ตอนคือเขาไม่ค่อยวิ่ง นี่เรานั่งเรือไปตลาดชุกโดนนะคะ
อ่านี่จะโดดละจะโดดละ
ใจเย็น นี่วิวจากเรือนะ สวยนะ แต่นั่งเรือไม่ไกลนะประมาณ5 นาทีก็ถึงแล้ว 5 บาท
ไม่ไกลเลยก็คือข้ามฟากเฉย
ใช่ตลาดก็ของกินอร่อยแล้วถูกด้วยนะมีคนละครึ่งด้วย
ๆอืม อร่อยด้วย
รู้สึกว่าเรามาแล้วหมดไปเท่าไหร่500 กว่าบาท
หมดเลยอ่ะ
นั่งกินวิวชิวๆอ่ะไอตัวนี้
อืม
สร้างวีรกรรมกันไว้
อ่า
มันน่ารักนะไอตัวเนี้ย
ใช
จำได้ว่ามันคาบสกอตไบรท์ผมไป
่ อืม
วิ่งไล่ตามกับหมาอยู่
เหรอ
สุดท้ายผมชนะ แต่สกอตไบรท์เนี่ยใช้ไม่ได้เลย บ้านหินดาด
อันนี้จำได้ว่าช่วงที่เหมือนกลางกลางเดือนธันวานะ ที่แบบอากาศหนาว หนาวถึงแบบ10กว่าองศาเลยอ่ะ 16 18 องศาเลยอ่ะ
นี่มีเต็นท์เช่า เต็นท์เช่าก็สวยนะ
เต็นท์เช่าก็สวย
นี่ว่าจะพาแม่กับพ่อมาเต็นท์เช่าอยู่
อืม
เขาแต่งไม่เหมือนกันเลยนะคะสักเต็นท์เดียว
ใช
แล้วส่วยละหลังละ1,500นี่วิว จากเต็นท์เหมือนเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่เนอะคนก็เลยยังไม่เยอะ
ช่วงบ่ายๆอ่ะก็คือล่มละ
ร้อน
บ่ายบ่ายสามบ่ายสี่อย่างเงี้ย
บ่าย อ๋อ
บ่ายแก่ๆอะ
นี่คือตอนเช้านะคะ
โหนี่คือแบบ
แล้วไม่ฝนไม่ได้ตกเยอะนะแต่แบบหมอก่มาแบบโอ้โห
ใช
เป็นที่ที่เราเห็นหมอกสวยที่สุดเลยเนาะของปีเนี่ย
ใช่ใช่แบบ ลอยอยู่บนผิวน้ำอ่ะนะ
เป็นหมอกแบบอย่างม่อนชมดาวเราเห็นไกลๆเนาะแต่อันเนี้ย
อ่าใกล้มาก
คือเห็นแบบผ่านเราไปเลยอะ
ใช่
เหมือน CG เนาะไม่เหมือนของจริงเลยเนาะ
อืม
กระต่ายกินเนื้อที่สุดท้ายแล้วของปีที่แล้วนะคะ
เย่เย่เย่
สวยนะตรงเนี้ยอันนี้คือลานนับดาวลานนับดาวก็สวยเหมือนกันเนาะ
ตรงนี้สวยตรงนี้คือแบบ ใช่
แต่เราไปกลางที่ลานพระจันทร์
ที่นี่ก็คือร่มรื่นร่มรื่นนะ แล้วก็ไม่ คือใต้ต้นไม้อะเนาะเรากางใต้ต้นไม้อะมันก็แบ่บ
ใช จริงๆร่มรื่นทุกลานนะ
ใช่
นี่ลานนับดาวก็มีต้นไม้เยอะ นี่คือลานที่เรากางนะคะลานพระจันทร์
อ่า
ลานพระจันทร์ร่มรื่นมากต้นไม้เยอะมาก
ใช่ครับผม
แล้วอากาศดีวิวดี ตรงนี้ก็จะเป็นลานกระต่าย
อ่า
ลานกระต่ายก็จะเป็นวิวต้นไม้วิวป่าอะไรอย่างนี้
ครับผม
แต่ที่เรากางเนี่ยของเราเป็นวิวแม่น้ำ
อืม
วิวโค้งน้ำด้วย
อืม
เรียกได้ว่าเป็นวิวที่สวยเหมือนกันนะวิวของเราเนี่ย
ก็คือเห็นแบบแม่น้ำทั้งเป็นโค้งเลยไง
ใช่เห็นเป็นโค้งเป็นสาย
ใช่ครับ
แล้วก็ร่มด้วยเพราะเรากางใต้ต้นไม้
อ่าเห็นลุงแบบจับปลาอะไรอย่างนี้อยู่เลย
ลุงก็จับปลาทั้งคืนกลางคืนยังเห็นเขาจับปลากันอยู่เลย
อืม ใช่ใช่
สวยนะมองจากตรงเนี้ย
สวยแล้วก็ร่มรื่น
อันนี้เป็นวิวจากหน้าเต็นท์
นี่ไงวิวที่เราได้ใช่
วิวหน้าเต็นท์เรา นั่งกินข้าวก็เห็นวิวอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
นี่วิวข้างเต็นท์เรา ก็สวยเหมือนกัน
ใช่
มีลำธารด้วยนะลานพระจันทร์ที่เรากางเนี่ย แต่เราไม่ได้ไปกางตรงนี้ เราไปกางตรงนู้น
อืม
ที่ชอบเลยคือวิวตอนแบบหัวค่ำเนาะ
โพเพโพเพ
โพเพอ่ะ
แบบ
คือแสงสวย
5 โมง 6 โมงอะไรอย่างเงี้ยแสงสวยมากแล้วก็
แสง เหลืองแสงส้ม
อากาศก็เย็นดีคือไม่ต้องใช้พัดลมเลยนะอันเนี่ย
ดีโหอันนี้เป็นภาพที่แบบภาพปิดที่สวยมากเพราะเราชอ่บภาพนี้มาก
ใช
หลังจากดูรีวิวจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู top 5 กันเนาะว่า 5 ลานกางเต็นท์ที่เราประทับใจเนี่ยคือที่ไหนใช่
มีอะไรบ้าง
ซึ่งจะเป็นที่แพรคิดเองกับที่พีคิดเอง
อืม
เราจะแยกกันเนอะเราไม่ได้รู้ของใครของมัน เดี๋ยวเราจะมาบอกท่านผู้ชมพร้อมกันเลย แล้วดูซิว่าตรงใจกับท่านผู้ชมหรือเปล่า
ได้
ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดพร้อมกัน
โอเค
เราจะพูดว่า อันดับ5 3 2 1 แล้วก็พูดชื่อมาเลยโอเคไหมแต่ว่ามันจะผมขอเล่นเกมนิดนึง
อ่าได้ได้ได้ โอเค
ถ้า ที่เราพูดมาเนี่ยไม่มีอะไรซ้ำกันเลย
อืม
คุณเลี้ยงข้าวผม
ได้ดิ กะเพราไข่ดาวก็สบายสบายอยู่แล้ว
ไม่เอา เอาที่ผมคิดเองดิ โอเคเปล่าดิวเปล่า
โอเคได้ดิวดิวดิว
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มจากอันดับ5 3 2 1 สกาย 360
บ้านไร่หายใจชายน้ำ
ไม่ซ้ำกันแล้วนะ1แล้วนะ
อืมโอเค
อันดับ4 3 2 1ติดเกาะแคมป์การ
สวนยายเภา
ไม่ซ้ำกันแล้วนะ อันที่2แล้วนะ มีลุ้นมีลุ้น อันดับ3นะคะ 3 2 1 กระต่าย Mountain View ไม่ซ้ำแล้วนะ3อันแล้วนะ
ติดเกาะแคมป์การ
เหลืออีก 2อันดับ2
โอเค
3 2 1 3 ลัน
บ้านไร่สามพอ
เหลืออันดับสุดท้ายอันดับหนึ่งไม่ซ้ำกันเลยนะที่ผ่านมา
อืมไม่ซ้ำเลย
คุณจะได้เลี้ยงข้าวผมหรือเปล่า อันดับหนึ่งนะคะ3 2 1 สวนยายเภา
Happy New Year เอาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่
ณนนท์ณนนท์ของผมคือณนนท์
เย้ ผมได้กินข้าวฟรีแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันนิดหนึ่ง ทำไมเราถึงชอบอันดับหนึ่ง คือสวนยายเภา
อืม
แล้วของคุณเป็น
ณนนท์
ของแพรก่อนละกัน
โอเค
ที่แพรชอบสวนยายเภาเพราะว่า มันติดน้ำร่มรื่นแล้วก็ใกล้ห้องน้ำคือเหมือนมันเป็นที่แคมปิ้งที่แรกที่เราไปแล้วเราชอบมากมันก็เลยเหมือนแบบประทับใจตาตึงจนถึงทุกวันนี้
แบบ first impression อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่มันก็เลยชอบแล้วของคุณนะ
คือของผมเนี่ยคือผมชอบเป็นสไตล์ร่มรื่น แล้วก็วิวดี
อืม
ใช่
นนนท์ก็สวยเหมือนกัน
ภูเขาแม่น้ำ
อืม
สนามหญ้าต้นไม้ใหญ่
อืม
อันนี้คือได้เลย
ดีหมดแทบทุกที่เลยนะ
ใช
จ่ริงๆมันเลือกยากเนอะเพราะว่าบางที่มันก็วิวแม่น้ำบางที่มันก็วิวภูเขาแต่ละที่มันก็จุดเด่นมันแตกต่างกันอะมันแล้วแต่จังหวะที่เราไปเจอด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
บางที่วิวดีแต่เราไปเจอในตอนที่มันแบบฝนตกหนักหรือสถานการณ์ไม่ดีอย่างเงี้ย
อืม ใช่
เออมันก็
หรือว่าบางที่วิวดี
อืม
บรรยากาศก็ดี
อืม
เต็นท์ข้างๆไม่ดี
เสียงดังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เสียงดังอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ทำให้อันดับเราลดลงได้
ใช่แต่ว่าจริงๆก็คือดีนะ
อืม อืม
มันก็คือดีแหละ
อืมคือลานกางเต็นท์ที่เราไป17ที่เนี่ยเราว่าดีทุกที่เลยนะ
อืม ใช่
แต่ว่ามันแค่ว่าเราไปเจอในสถานการณ์ไหนที่เราชอบมากกว่าเราก็จะจัดอันดับแบบนี้คุณผู้ชมล่ะคะคิดเหมือนกับเราหรือเปล่าคอมเมนต์กันมาได้เนอะว่าชอบอันไหนมากที่สุดหรือจะไม่เอาตามที่เราไปมาก็ได้นะถ้าทุกคนคิดว่าปีที่แล้วเนี่ยชอบอันไหนมากที่สุดเนี่ยมาคอมเมนต์มาบอกกันได้เนอะเผื่อเราจะได้ไปตามบ้างในปีนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะตอนนี้ที่เราดูล่าสุดยอด
อืม อืม ใช่
sub ของเรา
อืม
5,300 เนาะ
อืมใกล้ใกล้ถึงล้าน
เรา
sub แล้วขาดอีกประมาณ900,000
<laughs> ใช่
กว่า sub เอง
แต่เราตั้งใจกันไว้ว่าถ้าครบ10,000 sub เนี่ยเราจะทำ Q&A
ได้เลย
เนาะก็คือแบบถ้ามีใครอยากรู้อะไรก็คือ คอมเมนต์เก็บไว้ก่อนแล้วถ้าครบ10,000เราค่อยทำ Q&A
อืม
แต่ถ้าไม่มีใครถามเราก็จะไม่ทำ
อืม
<laughs> ยังไงก็ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงรอดพ้นจากโควิดคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการ
ครับผม อืม อืม ครับผม
นะคะมีอะไรจะอวยพรไหมคะ
ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ ดีสำหรับทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเช่นกับช่องของเรานะครับ
<laughs> ปิดได้ดีมาก
<chuckles> โอเค
ยังไงก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนแล้วก็มาดูว่าเราจะไปคลิปไหนเนาะ
ครับผมได้เลยบ๊ายบาย